สวัสดีค่ะ ติ๋มค่ะ รายงานจากคลอง15 องครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ แปลงที่ติ๋มจะนำเสนอนี้นะคะ เป็นแปลง C2 ค่ะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงหลุดจองค่ะ มีเนื้อที่ 295 ตารางวาค่ะ ซึ่งเราขายที่ตารางวาละ 7,000 บาทค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะคือ 2,065,000 บาทค่ะ แปลงนี้นะคะ สดผ่อนได้ค่ะ ภาพที่ติ๋มนำเสนอนี้นะคะ เป็นภาพถ่ายจากโดรนค่ะ ซึ่งสามารถมองเห็นมุมสูงของแปลงที่ดินได้ค่ะ แปลงนี้นะคะจะมีบ่อน้ำด้านหลังแปลงค่ะ ซึ่งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในด้านของการเกษตรได้นะคะ แปลงนี้หน้ากว้างประมาณ 30 เมตรค่ะ สามารถทำธุรกิจได้ด้วยนะคะ เพราะติดถนนนย3022 ค่ะ แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถออกทางถนนรังสิตนครนายกได้เพียง 1 กิโลครึ่งค่ะ และใกล้กับร้านอาหารมองเธอนะคะ เพียง 1 กิโลค่ะ ที่เรามองเห็นนั้นนะคะ และแปลงนี้นะคะ ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารดูคลองค่ะ ห่างจากแปลงที่ดินเพียง 700 เมตรนะคะ และ 2 กิโลนะคะ ก็จะใกล้กับโครงการสวนพระองค์นะคะ ซึ่งได้ทำโครงการโคกระบือไว้นะคะ มีเนื้อที่ประมาณเกือบ100 ไร่เลยค่ะ เส้นถนนนย3022 นับว่าเป็นเส้นแลนด์มาร์คจริงๆค่ะ ร้านอาหารต่างๆนะคะ ขึ้นมากมายนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ สามารถซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ค่ะ หรือจะทำธุรกิจก็ได้อีกต่างหากนะคะ เงื่อนไขพิเศษสำหรับการเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ วางดาวเพียง 50,000 บาท ผ่อนกับเจ้าของได้นานถึง 5 ปีค่ะ มีค่าใช้จ่าย 8% ต่อปีนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ หรือถ้าจะซื้อสดโฉนดพร้อมโอนค่ะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินหลุดจองนะคะ ซึ่งโครงการของเราอยู่ตรงนี้นะคะ มีประมาณ 30 กว่าแปลงค่ะ ซึ่งเราได้ขายหมดแล้วนะคะ บรรยากาศแปลงที่ดินค่ะ ถ้าหากจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ย่อมได้นะคะ บรรยากาศจะดีมากๆ เหมาะมากๆค่ะสำหรับการทำธุรกิจ สนใจทักติ๋มมานะคะ 084-132-0179 สวัสดีค่ะ